ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว refresh rate 120 Hz แรม 16 กิกก็คือแรมที่มากับตัวเครื่อง 8 กิก แรมเสริมอีก 8 กิก ความจุ 128 กิก กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล AI Camera แบต 5,000 มิลลิแอมป์แล้วก็มี nubia AI มาดูอุปกรณ์ในกล่องกันให้ครบก่อนนะ รุ่นนี้เหมือนว่าไม่ได้ติดฟิล์มกันรอยมานะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับแต่ละล็อตนะ มีเคสซิลิโคน เคสหนานะ มี Quick Start Guide Warranty Card รุ่นนี้ประกัน 18 เดือนนะทุกคน โอ้โห เรียกว่ายังเยอะ แล้วก็อะแดปเตอร์ 33 วัตต์ ตัวนี้ได้รับมาตรฐานมก 62368 เล่มที่ 12563 นี่ หัวชาร์จรองรับ PD ชาร์จด้วย ตัวนี้จ่ายไฟสูงสุดอยู่ที่ 11 โวลต์ 3 แอมป์ แล้วก็ 21 โวลต์ 1.55 แอมป์ หรือว่า 33 วัตต์ แล้วก็สายชาร์จ Type C ตัวนี้ C to C นี่ เข็มจิ้มซิม คราวนี้มาดูที่ตัวเครื่องสำหรับสีที่ผมได้มารีวิวสี Jade Green นะครับลองดูใกล้ๆนะครับ น่าจะเป็นหนังเทียม ให้ความรู้สึกว่าหรูหราเลยนะ สมกับรุ่นดีไซน์เลยนะครับ ดูดิ โอ้โห นี่โมดูลกล้อง เวลาจับนะ เนี่ย เวลาจับ โห ให้อารมณ์แบบว่าหรูหราเลยนะ เดี๋ยวลองใส่เคสดู ตอนนี้ใส่เคสแล้วนะครับ ผมชอบปุ่มปิดเปิดเครื่องของเขาจังเลย เอกลักษณ์ของเขาเลยนะ ปุ่มสีแดงนะครับ เดี๋ยวมาดูที่รอบๆของตัวเครื่องกัน ที่ด้านขวามือก็จะมีปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียง ปุ่มปิดเปิดเครื่อง เป็นปุ่มสแกนนิ้วไปในตัว ที่ด้านซ้ายมือก็จะมีถาดใส่ซิม สำหรับถาดใส่ซิมจะเป็นแบบ 3 สล็อต สามารถใส่ซิมขนาดนาโนซิมได้ 2 ซิม นี่ รองรับ 4G ทั้ง 2 ซิม ในส่วนของเมมรองรับความจุสูงสุด1 เทราไบต์ ที่ด้านบนจะมีไมค์ตัดเสียง มาที่ด้านล่างก็จะมีลำโพง พอร์ตชาร์จ Type C ไมค์ช่องเสียบหูฟังแจ็คขนาด 3.5 มาดูที่หน้าจอนะครับ ขนาดหน้าจอ 6.7 นิ้ว HD Plus Refresh Rate 120 Hz กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล มาที่กล้องหลัง กล้องหลังก็จะมีอยู่ 3 ตัว กล้องหลัง 50 ล้านพิกเซล มีเลนส์เสริม 2 ล้านพิกเซล มี AI Lens เดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูพร้อมกันเลยนะครับ Nubia Power by Android เปิดเครื่องมารูปร่างหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ มาดูในส่วนของแอปก่อนนะครับ แอปแฝงมีอะไรบ้าง เท่าที่ดูมาก็มีแอปพื้นฐานทั่วไปแล้วก็แอปเกมที่เขาติดมาให้นะครับ แอปพวกนี้เราสามารถลบได้ไม่ได้น่ากลัวอะไรนะ นี่กดลบได้เลยนะ นี่แอปที่เขาเอามาให้เราแอปไหนไม่ใช้เราสามารถกดลบได้นะครับ ตอนนี้ผมลบออกหมดแล้วนะดูสิเห็นไหม พอลบออกมาปุ๊บเรียกว่าแทบจะคลีนเลยนะทุกคน ตัวนี้ MyOS เวอร์ชัน14 Android 14 RAM 8+8 ก็คือ RAM เสริมเนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าจะเอากี่กิก2กิก3กิก4กิกหรือว่า8กิกอันนี้ปรับได้กดปิดได้ อันนี้เดี๋ยวผมจะเปิดไว้นะครับ แล้วก็ความจุ128กิก ตัวนี้ใช้ชิปของ Unisoc T606 มาดูในส่วนของการแสดงผลมาที่อัตราการ refresh หน้าจอสามารถปรับได้สูงสุด120 เฮิรตซ์ดูนะครับเขาก็จะมี60 เฮิรตซ์90 เฮิรตซ์120 เฮิรตซ์ผมตั้งไว้เลยนะ120 เฮิรตซ์เวลาที่เราไถเนี่ยโอ้โหเรียกว่า smooth เนียนตามากทุกคนในส่วนของสัญญาณ Wi-Fi นะครับตัวนี้รองรับ 2.4 กิกะเฮิรตซ์และ 5 กิกะเฮิรตซ์กล้องหน้าเป็นแบบเจาะรูแล้วก็ดูขอบนะ เขาจะมีคางอยู่นิดนึง มาที่ Control Center Control Center แจ้งเตือนนี่อยู่ที่เดียวกันนะครับ ด้านขวาด้านซ้ายเหมือนกันนะ โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปติดตั้งแอปแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันต่อ
ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งแอปเสร็จแล้วมาทดสอบกัน เดี๋ยวมาเริ่มจากโซเชียลกันก่อนเลย ดูนะครับ รุ่นนี้ refresh rate หน้าจอ 120 Hz มาดู TikTok กันบ้าง ก็สามารถใช้งานได้แบบตามปกตินะครับ แล้วก็ในส่วนของหน้าต่างลอยหรือว่า2หน้าจอไม่มีนะครับ ไม่มีนะสำหรับ YouTube นะครับ เราสามารถดูได้ที่ความละเอียดสูงสุด 1080p 60 frame rate ลองดู นี่นะ ใช้ได้ไหม มาลองดูอีกคลิปหนึ่ง คลิปนี้ผมก็เปิดที่ความละเอียด 1080p 60 frame rate เหมือนกัน ลองดูนะครับ ใช้ได้นะ ดูลื่นนะครับ ในส่วนของเรื่องลำโพงนี่คงไม่ต้องทดสอบนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ลำโพง1ตัว มาที่ Netflix กันต่อเลย คุณสมบัติทางเทคนิคของการเล่นค่า YY L3 ความละเอียดสูงสุดในการเล่นจะได้ภาพแบบ SD
หมอนี่มันสติไม่ดี เป็นพวกโรคจิต เขากินเจ้าเป็นอาหารเช้าได้เลย
เจ้านี่พูดจาฉะฉานดีจังเลยนะ ได้ยินว่าร้องเพลงเก่งนี่ ร้องเพลงให้เก่งเท่ากับตอนที่พูดละ
I have come here to kick ass. Glad to have you back.
ไม่ยุติธรรมเหรอ การแข่งขันเริ่มต้นตั้งแต่ตอนรู้ว่ามีการแข่งขันแล้ว พูดบ้าบออะไรของเธอเนี่ย
เมนูน่าสนใจเลยครับ เป็นทาโก้ แล้วก็โปะหน้าด้วยหูหมูตุ๋นหูหมูตุ๋นเนี่ยจะทำซอสแบบบาร์บี
เดี๋ยวมาลองฟังเสียงจากจุกกันบ้าง
ไม่รู้ว่าเธอเป็นใคร ไม่รู้ว่าฉันเป็นใครโรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งถอนใจ
เป็นยังไงบ้างสำหรับดูหนังฟังเพลงนี่ผมว่าใช้ได้นะ ก็คือทำได้ดีในเรทราคาของเขาอยู่นะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาทดสอบในส่วนของเรื่องเกมกันบ้าง ก็จะมี ROV PUBG Call of Duty แล้วก็ Genshin โดยปกติมือถือที่ใช้ชิปของ Unisoc T606 เนี่ย ส่วนใหญ่ผมจะไม่ทดสอบพวก Genshin นะครับ เพราะว่าตัวชิปเขาเป็นชิปประหยัดพลังงานไม่ได้แรงมากนะครับ ถ้าเราเน้นเล่นเกมจริงจังนี่อันนี้ไม่แนะนำแต่ถ้าแบบว่าเล่นคลายเครียดขำๆนานๆเล่นทีอันนี้เล่นได้ เอามาเล่นแบบเก็บวงเก็บเวลแบบนี้เล่นได้ เดี๋ยวลองมาดูกันว่าแต่ละเกมเป็นอย่างไรบ้างไปดูกัน มาที่ ROV ในส่วนของการตั้งค่ากราฟิก ผมจะปรับกลางๆแบบนี้ แล้วก็ frame rate เปิดสูง มาลองดูกัน ปรับแบบนี้ frame rate ก็จะอยู่ที่ 59-60 นะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะ
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ดู frame rate นะครับ 59 นะทุกคน โอ้ แบบนี้ก็จบเกม สำหรับ ROV ปรับแบบนี้ก็ได้อยู่นะ frame rate 59 60 อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็คือในส่วนของ ROV มาดูที่ PUBG กันบ้าง อันนี้ผมปรับกราฟิกลื่นไหล frame rate Ultra
ในส่วนของ gyroscope ตัวนี้ไม่มีนะครับ นี่นะ gyroscope ไม่มี การทัชก็โอเคอยู่นะ ได้อยู่นะครับ สำหรับ Unisoc T606 ถ้าเราปรับกราฟิกไม่สูงนี่คือเล่นได้นะครับ เนี่ยดูดิ เล่นได้อยู่นะ มาที่ Call of Duty Mobile ในส่วนของกราฟิกนะครับ ผมจะปรับกลาง frame rate จะเปิดสูง โอ้โห มีบีบแตรเล็กน้อยนะครับ <laughs>
Sentry gun ready for deployment. Sentry gun deployed.
Enemy down.
Sentry gun ready to deploy.
Reloading. Cover me.
Sentry gun deployed.
Target down.
Stealth chopper on standby.
Cover me.
Hardpoint contested. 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 Hardpoint.
โอเค แหมบีบแต่ก่อนจบซะด้วย ก็เล่นได้นะครับ ถ้าจะเน้นจริงจังนี่อาจจะต้องหามือถือที่สเปคแรงกว่านี้นะครับ มาที่ Genshin Impact มาลองดูกัน ต้องบอกว่าปกติเครื่องที่ใช้ Unisoc T606 เนี่ย ผมจะไม่ค่อยทดสอบ Genshin นะ แต่ตัวนี้ มาทดสอบกันบ้าง คุณภาพกราฟิกนะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งตามที่ระบบให้มาเลยนะ ก็คือคุณภาพกราฟิกต่ำสุด frame rate 30 อันนี้คือตัวเกมตั้งมาให้แบบนี้ มา เดี๋ยวมาดูแผนที่ใหม่กัน หามอนก่อน มาดูกันนะครับว่าพอเล่นได้ไหม <laughs> เอามาเล่นเกนชินนะทุกคน โอ้โห แล้วก็พอเล่นได้ด้วยนะ <laughs> ดูดิ ก็เล่นได้อยู่นะ แล้วก็เรื่องความร้อนนี่คือไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าชิปตัวนี้ไม่ได้กินพลังงานมากนะ เรียกว่าไม่ค่อยร้อนอ่ะ เอาง่ายๆ ถึงแม้ว่าภาพจะไม่สวยนะ เพราะว่ากราฟิกนี่ต่ำสุดนะครับ แต่ก็เอามาเก็บเวลได้ เอามาเก็บเลเวล เอามาทำ quest อะไรประมาณนี้ถือว่าได้อยู่นะครับ เนี่ย ดูดิ โอ้โห ก็มี lag บ้างนะครับ บางจังหวะนะ โดยรวมถือว่าเล่นได้อ่ะ เฮ้ย Unisoc T606 นะทุกคน ปิดเกม เอ้า <laughs> ขอจบแบบสวยๆ แล้วก็ตั้งแต่เล่นมานะครับ 4 เกม ตัวเครื่องนี่อุ่นๆ เรียกว่าไม่ร้อนเลยนะ อันนี้ก็คือในส่วนของการเล่นเกม
มาดูวิดีโอของกล้องหน้ากันบ้างนะครับ อันนี้ผมถ่ายที่ความละเอียด 1080p 30 frame rate แล้วก็เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้คือเสียงจากมือถือเลยนะ เป็นยังไงบ้าง อันนี้สุดแขน สุดแขนเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดโหมดอะไรนะ หน้าสวย หน้าชัดหลังเบลอ อันนี้ไม่ได้เปิด เฮ้ย ไม่มี <laughs> อันนี้ไม่มี อันนี้เรียกว่าถ่ายกันแบบเพียวๆ ไม่มีอะไรเลยทุกคน เป็นยังไงบ้าง ได้ไหม เพียวๆเลยนะครับ อันนี้ลองเดินไปด้วยนะครับ เดินไปด้วยแล้วก็ถ่ายไปด้วย สำหรับวิดีโอของกล้องหลังสามารถถ่ายได้ที่ 1080p 30 frame rate นี่คือภาพที่ได้นะครับ ลองซูมดูนะ สามารถซูมได้สูงสุด 10 เท่า อันนี้ระยะ 2 เท่า แล้วก็ระยะ 1 เท่าตามปกติ ที่นี่ก็คือร้านอาหารมุมอร่อยโคโม่เขาชีจันทร์
เป็นยังไงบ้างสำหรับการใช้งานจริงของ nubia V70 Design ใช้ได้เลยนะ เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะโพสต์ลิงก์ปักหมุดไว้ที่คอมเมนต์แรกให้สามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ หรือว่าจะจิ้มที่หน้าจอ นี่ตรงไหนก็ไม่รู้แหละ กดจิ้มที่หน้าจอได้เลยนะครับ ที่ด้านข้างก็จะมีสินค้าโผล่ออกมา และนี่ก็คือ nubia V70 Design ฝาหลังนี่เป็นลายหนังเลยนะ โอ้โห น่าใช้ไหม